สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกลีลาวดีกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกลีลาวดีของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นดอกไม้เล็กๆนะคะ แล้วเราก็พับให้มีริ้วขอบทองข้างบนด้วย ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นตา TW เป็นเบอร์ 2เราจะใช้เป็นสีครีมขอบทองค่ะ จะตัดออกมา4เส้น ความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง 2 ด้านแบบนี้เลยค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่องนะคะ จากนั้นก็จะรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นด้านที่มีริ้วขอบทองค่ะ เราจะหันด้านที่ไม่มีริ้วนะคะ และพับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ส่วนตรงนี้จะพับให้เป็นรอยเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็จะมาทำฐาน4กัน โดยจะหยิบริบบิ้นออกมา2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วให้ด้านที่สั้นที่เราพับเมื่อกี้นี้อยู่ด้านหน้าค่ะ นี่นะคะ เส้นนี้เป็นเส้นที่1นะคะ แล้วเส้นนี้เป็นเส้นที่2 เราจะใช้เส้นที่2นี้คล้องไปที่เส้นที่1ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่3จะมาคล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้ค่ะ เส้นที่4จะนำไปลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่1นะคะ คือด้านนี้ ตรงนี้เราจะกางนะคะ ออกมาให้เป็นช่องแบบนี้เลยค่ะ แล้วเอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ที่อยู่ด้านนอกให้เข้ามาอยู่ด้านในเส้นที่4แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดันริบบิ้นเข้าไป ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมเอาไว้นะคะ วางไว้ตรงกลางของริบบิ้นเลย ริบบิ้นจะเป็นคู่มีเส้นสั้นและเส้นยาวค่ะ เราจะใช้เส้นสั้นก่อนจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนี้นะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือ เส้นนี้พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้นะคะ พับขึ้นข้างบนและเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องนี้ค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนี่นะคะ เสียบเข้าไปเลย แล้วดึงให้กระชับค่ะ พอกระชับเรียบร้อยแล้วจะหันริบบิ้นไปด้านนี้นะคะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาลอดช่องนะคะ เนี่ยค่ะลอดแบบนี้เลย เขามีช่องทั้ง4ด้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ พอทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ดึงให้กระชับ บีบให้แน่น แล้วก็หันริบบิ้นมาด้านนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากเส้นข้างบนเป็นเส้นแรกนะคะ คือเส้นนี้ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ไปทางขวามือแบบนี้นะคะ และ ดันลงมาให้ได้เป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ก็พับให้เป็นรอยเลยค่ะ จากนั้นพับริบบิ้นมาให้ขนานกับ ตัวสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะคะ จากนั้นโค้งปลายของริบบิ้นค่ะ ไปด้านหลัง เสียบเข้ากับช่องด้านข้างคือตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เสียบเข้าไป ปลายจะมาโผล่ด้านบน นี่นะคะ ทีนี้ดึงค่ะ จะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมที่อยู่มุมของสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะ ต่อไปเส้นที่2ขยับมาเหมือนเดิม พับไปด้านหลังนะคะ ไปทางขวามือ บีบให้เป็นรอย พับลงมาขนานกับข้างล่าง ปลายของเขาโค้งไปด้านหลังเสียบเข้ากับช่องด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอถึงเส้นที่4นะคะ เขาจะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้นะคะ เราจะจับเส้นด้านหน้านี่นะคะ หลบมาด้านหน้าก่อน แล้วก็พับ ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นก็ขึ้นมาอยู่ทั้ง4เส้นด้านบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพับต่อโดยจะใช้เส้นซ้ายมือ ส่วนเส้นนี้เราจะเอามาหลบลงข้างล่างค่ะ จับเส้นซ้ายมือไปทางขวามือนะคะ ปลายคว่ำลง ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้าง คือช่องนี้นะคะ แล้วก็เสียบเลยค่ะ ปลายก็จะมาทะลุด้านบนนี่นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราก็ดึงพอประมาณนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง มี ตัวปลายของเขาโผล่อีกด้านหนึ่ง ต่อไปค่ะเส้นที่2หันริบบิ้นให้ได้เหมือนเดิม นะคะ เราก็ใช้เส้นซ้ายมือแล้วเส้นนี้ก็เอาหลบมาข้างล่าง จับเส้นซ้ายมือนะคะดึงไปด้านขวามือโค้งปลายไปด้านหลัง เสียบเข้ากับช่องด้านข้างคือช่องนี้ นะคะ ทีนี้ตรงนี้เราต้องการให้ปลายของเขาทะลุ มาตรงกลาง เดี๋ยวเราจะต้องใช้นิ้วชี้นะคะดันปลายของเขา เข้าไปให้อยู่ตรงกลางนะคะ พยายามดันนะคะปลายของเขา นี่นะคะเอานิ้วค่อยๆ เกี่ยมา นี่ค่ะเราต้องการให้เขาอยู่ตรงกลางหรืออยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ ทีนี้ดึงค่ะ ปลายเขาจะขึ้นมาอยู่ด้านบนตรงนี้อย่าเพิ่งดึงจนสุดนะคะจะได้ เอานิ้วชี้ ดันปลายริบบิ้นได้ต่อไป ตั้งเหมือนเดิม เอาตรงนี้หลบมาใช้เส้นซ้ายมือ ทำเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะ แสงอาจจะมีวูบวาบเดี๋ยวสว่าง เดี๋ยวมืดนะคะเพราะว่า เราทำตอนกลางวันค่ะ จัดแสงสี มันจะมี บรรยากาศเหมือนฝนตก มีเมฆลอยมันก็เลยทำให้รู้สึกเป็นแสงสีวูบวาบนะคะต้องขออภัยนิดนึง ต่อไปเป็น กลีบที่4แล้วนะคะเหมือนเดิมเลย เสียบเข้ากับ ช่องด้านข้างค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาจัดตรงกลีบได้แล้วค่ะ จัดให้ สวยพอประมาณนะคะคืออย่าให้เขา ดันจนแบนให้มีความกลมๆขึ้นมาด้วยค่ะ นะคะอย่าดึงจนกระทั่งแบนนะคะ ดึง พอจัดสวยงามเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัว ข้างบนนะคะ นี่นะคะ จัดให้สวยงาม พอดูว่าสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำเส้นซ้ายมือข้างบนนี่นะคะ พับริบบิ้นไปทางซ้ายมือย้อนขึ้นไปข้างบนค่ะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ กดลงไปหน่อย นี่กดลงไปนิดนึงแล้วก็บีบให้เป็นรอยเลย จากนั้นนะคะก็จะโค้งปลายของเขามาในลักษณะแบบนี้ ให้เป็นลักษณะแบบหงายปลายนะคะ แล้วสอดเข้ากับ ตรงกลางของช่องนี้ค่ะ นะคะ แล้วให้ทะลุ ไปตรงกลางที่เขามีช่องนะคะ ปลายจะมาออกข้างล่าง ทีนี้ก็ดึงค่ะ เขาก็จะได้เป็นเหมือนกับ รูปทรง สามเหลี่ยมนะคะ หรือเป็นเหมือนมงกุฎเลย นะคะทำเหมือนเดิม พับตรงนี้โค้งปลายมาแล้วหงายปลายอย่างนี้นะคะ ลอดเข้าไปในช่องเลย ช่องของกลีบแล้วก็เสียบเข้าไป ที่มีช่องตรงกลาง ปลายจะทะลุตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำไปค่ะ ทำให้สวยงาม พอทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาจัด เวลาจัดนะคะ เขาจะขึ้นมาอยู่แบบนี้เห็นไหมคะ เราจะดันเขาลงไป เนี่ยเห็นไหม เขาจะขึ้นอย่างนี้ค่ะ ดันเขาลงไปค่ะ เขาก็จะไปอยู่ตามมุมของ กลีบนะคะ ก็จะทำให้ ดอกไม้ของเราดูสวยงาม นี่ค่ะ พอจัดสวยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บปลายของริบบิ้นที่ยาวนี้นะคะ เก็บไปตามช่องเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็จะนำเอากรรไกรนะคะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้ดอกลีลาวดีอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ และก็เป็นดอกไม้ที่เล็กๆ น่ารักพับไม่ยากค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ